อ๋อฮะ
นายก็ไปหาแฟนอะไรแบบนี้มาสิแต่นายก็ไปทำงานเพื่อทำให้นายสเปคหล่อเท่หน่อยนะเพื่อน
อุ้ยเขาเจอผู้หญิงเหรอโอ้ยสเปคมันเลย
สเปคกา
ลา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 โอ้โหสเปคกูเลย
สเปคมึงเหรอ
ไปหาเทดีกว่า
เออ นาย นายมีพ่อไหม
ไม่
ฉันมีพ่อนะ
พ่อตายแล้ว
ฉันก็ชอบผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะฉันเรียกพ่อมาก่อนนะ
อ่ามันในศึกษาสาวพี่ขอเบสไว้นะสาวได้ค่ะเบสน้องเท่าไหร่หรอ
เอ้ย อย่าลืมอย่าลืม
อะไร
น้องสาวมีแฟนไหม
เขาใส่แฟนไหมอ่ะอ๋อไม่มีค่ะเขาปิดกูเลยแล้ว
อยาก
แล้วเบสน้อง
มึงมึงก็พูดว่า
แล้วเบส
อยากได้พี่เป็นแฟนไหมล่ะ
แล้วเบสน้อง เนี่ยเบสหนูนะคะนี่คือนินสอนถุด สารโอ้โห ซับซ้อน เบสโคตรซับซ้อนเลยแล้วแต่งงานกับคุณไหมครับ
มึงรู้หรือเปล่าไอ้นี่ไปหางหมูนะ
อ่า โอเคค่ะ กันเนี่ยต้องขอไปจัดงานแต่งงานบ๊ายบายพี่เพียน
ไอ้นี่เป็นหนวดมีหนวดนะ
งานแต่งงานของไอแตงโมคุณแต่งงานกันไหมครับผม
เอ้ยเอ้ยอย่าไปแต่งอย่าไปยุ่งกับไอ้แก่ไอ้แก่ที่แต่งงานกับเธอนะมันโคตรแก่
แกเป็นคนนั้นไม่มีหนวดนี่แหละแกไอแก
กูบอกมึงเลยไอ้เหี้ยเพื่อนกูบอกโคตรแก่เลย
ไอคนไอไอคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันแก่อ๋อแล้วทะเลาะกันครับคุณสองคนตาแต่งงานกันไหมครับ แต่งค่ะ แต่งครับ
เธออ่ะโรคจิตล่ะ
แล้วคนอ่ะแล้วแล้ว
ตูด ตูดมึงใหญ่ดีนะไอ้เหี้ยตูดบักเต็ง
แล้วคุณผู้หญิงนั้นถ้าแอบมีชู้ดีขาดคุณผู้ชายเหมือนกันคุณผู้ชายถ้าแอบมีชู้เหมือนกัน
อืมระเบียบนะมึงเนี่ย
โหเพี้ยน เพี้ยนกูถามเพี้ยน
อะไรวะ
มินไอ้ตู้ราคานะไอ้พวกมันนั่นทายเหี้ยของมันนะ
เออ กูนั่งทอยเหี้ยแล้วกูนั่งไม่ได้เนี่ยมึงเนี่ย
อ๋อเหรอ กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เอิม
แต่งงานกันเลยปะ แต่นี้สองคนนำด้วยหวานไอ้ไอ้
ก็วางแต่งงานกัน
แต่แตงโมอะแตงโมแต่งงานตั้งแต่งงานกันเรามาจูบปากที่รับโอเคได้ค่ะ
จุบปากเต็มลำโดน
เออ
ตือร้องเพลง ร้องเพลงลุงตลูก่อนเอิม ร้องเพลงประเทศลาว
ตืดดืด อืมว่ะอื
เออ
มตืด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 
ใจเกเร
ตืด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 อืม
อาหาสเปคสเปคแอปเปิลเลยนะเนาะ แอปเปิลมันบอกว่ามันชอบโอ้
ขณะตอนนี้
พ่อทองมาแล้วเพื่อน
ตอนนี้ตอนนี้ ทุกคนนั้นสองสองคนนั้นต้องแต่งงานมีข้างสุดจุด